สวัสดีครับช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องแผงออยเกียร์นะครับตัวนี้เป็นแผงออยเกียร์ที่เราจะติดตั้งเข้าไปในรถนะครับวันนี้ผมจะมาทำการทดสอบอะไรบางอย่างให้ดูกันนะครับที่เป็นคำถามที่ถามกันมาบ่อยๆว่าเราจำเป็นต้องมีพัดลมเพิ่ม หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูหลักการและเหตุผลในการติดตั้งออยในแต่ละแบบกันนะครับปกตินะครับพัดลมก็จะแปะข้างหลังแบบนี้นะครับซึ่งรถ2คันเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะฮะ รถ2คันนี้นะครับการติดตั้งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมคันแรกนะครับเดี๋ยวเราจะดูเป็นคันนี้นะฮะอันนี้เป็น Isuzu Mu X นะครับผมการติดตั้งก็จะเป็นแบบ มีพัดลมเพิ่มนะครับนี่พัดลมอยู่ข้างหลังนะครับแผงอยู่นี่ เหตุผลเลยนะครับเพราะว่า <coughs> ตัวตำแหน่งที่เราวางแผงตรงเนี้ย กับ ตัวพัดลมของรถเนี่ยมันอยู่ห่างกันใช่ไหมพัดลมอยู่นี่แผงอยู่นี่ แล้วมันห่างมันมีหลายชั้นนะครับตั้งแต่หม้อน้ำแผงแอร์แผงอินเตอร์คูลเลอร์ถึงจะถึงออยเกียร์ซึ่งแบบเนี้ยผมพิจารณาแล้วว่ามันไม่น่าพอที่จะดูดไปตรงนี้นะครับเราเลยต้องติดพัดลมช่วยแบบนี้นะครับผม นี่คือเคสที่1นะครับเดี๋ยวเราไปดูเคสที่2กันต่อนะครับเคสที่2นะครับจะเป็น คันนี้นะครับ Toyota Alphard อันนี้แผงเราจะวางชิดแผงแอร์แผงคอยล์ร้อนของแอร์ได้เลยนะครับ จะวางชิดเห็นไหมเมื่อกี้คันเมื่อกี้วางห่างๆถ้าแบบเนี้ยไม่ต้องติดพัดลมเพิ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าทำไมถึงบอกว่าได้นะฮะเพราะว่า <coughs> มันมีพัดลมตรงเนี้ยดูดมีลมผ่านตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับโดยผมจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้นะครับคือจะเป็นตัว วัดแรงลม นะครับอย่างของอัลพาร์ดเขาเนี่ย แผงหน้ามันใหญ่แล้วก็เราวางชิดแบบเนี้ยลมมันผ่านทุกช่วงนะครับนะนี่ผมจะวัดนะครับ ปึ๊บ เนี่ยมีลมผ่านวัดที่แผง นะแผงยังมีลมผ่านอยู่ประมาณ2ตอนนี้หน่วยเป็นเมตร per sec นะครับเป็นความเร็วลม เห็นไหมครับมันจะมีลมผ่านทั้งช่วงเลย นะครับ นะ อย่างนี้นะครับ ความร้อนมันเพียงพอเดี๋ยวผมจะวัดความร้อนให้นะครับ <coughs> อุปกรณ์อีกตัวของเราปืนวัดความร้อนวัดอุณหภูมิผมจะวัดส่วนต่างอุณหภูมินะครับผมอันนี้วัด ตัวนี้เป็นท่อเข้านะครับ เห็นไหมมองเห็นไหม41นะครับ ขอโทษนะครับตอนเมื่อกี้เป็นท่อออกอันนี้ท่อเข้าอยู่นี่ อันนี้เป็นท่อเข้านะครับอุณหภูมิอยู่ที่45นะครับวัดท่อออก อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ41ส่วนต่างอุณหภูมิเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ประมาณ 3-4 องศานะครับอีกครั้ง40 10 41อันนี้เป็น44 45ส่วนต่างก็ประมาณ 3-4 องศานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวัด MU-X กันบ้าง คัน MU-X นะครับตัวพัดลมตัวนี้มันจะทำงานหยุดหยุดติดติดตามอุณหภูมินะครับผมเดี๋ยววัดแรงลมก่อน นี่ฮะแรงลมเนี่ย ไม่หมุนเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นศูนย์เลย เหตุผลอย่างที่เราบอกเมื่อสักครู่นะครับ ว่าลมเนี่ย มันโฟลไม่สะดวกเพราะว่ามันผ่านหลายขั้นตอนแล้วก็การวางเนี่ยมีระยะห่าง นะฮะ ลมผ่านน้อยมาก นี่ครับ นะครับ แล้วพัดลมที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันจะดูดได้เฉพาะตรงกลางแผงนะครับมันไม่ได้ดูดทั้งแผงเดี๋ยวผมจะวัด ตรงกลางแผงให้ดูนะฮะเอาช่างถ่ายข้างล่างนะครับ นี่ ตรงกลางแผงนะครับลมมันจะผ่าน แรงเลยนะครับ มันจะดูดเฉพาะตรงกลางแผงลมแรงมากนะครับ นะครับ แต่ว่า ส่วนอื่นๆเดี๋ยวผมจะขยับไปข้างล่างดูนะฮะนี่ข้างล่างมีลมไหม เห็นไหมฮะ เนี่ย ข้างล่างไม่หมุนเลยไหมครับ นี่นะ มาเดี๋ยวเราวัดแบบเมื่อกี้วัดท่อเข้าท่อออกดูส่วนต่างอุณหภูมิกัน ตอนนี้เรามาวัดนะครับอันนี้ว่าวัดท่อเข้านะครับท่อเข้าของเราก็ประมาณ45ใกล้เคียงกับคันเมื่อกี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะวัดท่อออก เดี๋ยวนะ มันลึกนะครับนี่ท่อออกนะครับ นี่ท่อออกก็ประมาณ40 41 42นี่ครับส่วนต่างอุณหภูมิก็ประมาณ 3-4 องศาเท่ากันนะครับ จากการทดลองพวกนี้นะครับมันก็ ประมาณว่า เราจะติดตั้งแบบไหนก็ได้นะครับแต่อยู่ที่การคำนวณแรงลมที่เหมาะสมนะครับส่วนต่างอุณหภูมิที่ผมชอบใช้ก็คือประมาณ 3-4 องศาติดตั้งเสร็จเราก็จะ เทสก่อนว่ารถรุ่นนี้ติดตั้งแบบนี้จะได้เท่าไหร่เราก็จะเก็บค่าไว้ว่าการติดตั้งครั้งต่อไปเราก็จะใช้วิธีเดิมนะครับเราไม่ต้องเทสทุกคันก็ได้เพราะว่าการวางตำแหน่งมันจะคล้ายๆกัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็สรุปนะครับผมขอสรุปว่า ถ้าเป็นรถที่มีแผงเยอะๆหนาๆแบบพวกเนี่ยรถกระบะรถ PPV นะครับ ถ้าจำเป็นต้องวางแผงห่างจากตัวพัดลมเยอะๆนะครับเราติดพัดลมด้วยดีกว่า นะครับหรือถ้าเราพอจะย้ายเข้าไปชิดกับแผงแอร์ได้นะครับก็ไม่ต้องติดก็ได้ทีนี้มันก็จะสรุปได้ว่ามันอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับว่า เราสามารถวางแผงออยของเราเนี่ยใกล้แผงแอร์ได้หรือเปล่าใกล้พัดลมได้หรือเปล่าถ้าตรงนั้นสามารถทำได้ก็แนะนำแบบนั้นดีกว่าเพราะ พัดลมนะครับมันแรงก็จริงแต่มันจะดูดอยู่แค่ตรงกลางแผงนะครับตรงบริเวณรอบๆมันไม่ได้โดนดูดไปด้วยเดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างอีกนิดนึง นี่ครับ เมื่อกี้พัดลมเรานะครับ มันจะโดนติดไว้แบบนี้ เวลามันดูดนะครับ มันก็จะดูดแต่ตรงกลางเห็นไหมฮะหรือว่าเราจะติดไว้ยังไงก็ได้ มันจะดูดอยู่กลุ่มเดียวนะฮะไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ได้โดนดูด ตรงนี้มันแรงก็จริง แต่ว่าข้างๆมันไม่มีลม มันแรงอยู่แค่ตรงกลางนะครับ กับการวางแบบชิดแผงแอร์เนี่ย มันมีลมค่อยกว่าก็จริง แต่ว่ามันจะมีลมทั่วทั้งแผงผ่านไปทั้งแผงเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้แรงเท่าแต่มันก็พอนะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมผ่านการ test หมดแล้วนะครับ ถึงจะได้มาติดตั้งกับลูกค้า แล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปตัวนี้ให้ดูว่าการวัดอุณหภูมิพวกเนี้ยมันสามารถทดสอบได้นะครับว่า เข้าออกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แรงลมเท่าไหร่พื้นที่ตรงไหนยังไง เพื่อเอามาประกอบได้ว่ารถรุ่นไหนควรจะทำแบบไหนนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ สวัสดีครับ